รวมเรื่องต้องเตือนของ Power Bank และมือถือ เพราะเสี่ยงเป็นอันตรายถึงชีวิต สวัสดีค่ะ พบกันใน ดิจิทัลไทยแลนด์ กับเอิญ Panraphee คุณผู้ชมเคยเจอคนทักไหมคะ ไม่ใช่ทักแบบนี้ค่ะ หมายถึงทักเตือน อย่างเช่น เวลาที่เราไปไหนมาไหนตามที่ต่างๆเนี่ย บางที่เขาก็จะมีกฎ มีข้อบังคับ มีคำเตือนเอาไว้ ซึ่งข้อห้ามเหล่านี้เนี่ย หลายๆ ครั้งก็อาจจะขัดใจเราบ้าง แล้วก็ เอ้ย ทำไมต้องห้ามนะ แต่ในข้อห้ามคำเตือนเหล่านี้เขาก็มีเหตุผลนะคะ วันนี้เราได้รวบรวมคำเตือนข้อห้ามในยุคดิจิทัลต่างๆ รวมไปถึงเหตุผลทำไมต้องห้ามมาบอกกันค่ะ และเราจะต้องระมัดระวังปฏิบัติตัวกันอย่างไร ข้อแรกพูดถึงเรื่องของ power bank กันก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะยังเดินทางขึ้นเครื่องบินไปไหนมาไหนกันไม่ค่อยสะดวกนักค่ะ แต่ว่าทุกครั้งที่เราขึ้นเครื่องบินเนี่ยเขาก็จะมีข้อห้ามอย่างหนึ่งคือห้ามเอา power bank ใส่ไว้ในกระเป๋าที่โหลดใต้ท้องเครื่อง เพราะเหตุใด
นั่นก็เพราะ Power Bank อาจเกิดความร้อนขึ้นมาจนเกิดไฟไหม้ได้ค่ะ เพราะหาก Power Bank อยู่ใต้ท้องเครื่องในกระเป๋าเดินทางแล้วเกิดความผิดปกติไฟไหม้ Power Bank ขึ้นมาก็จะไม่มีใครเห็น และถึงแม้ว่าจะมีระบบเซ็นเซอร์แจ้งให้นักบินทราบ แต่ก็ไม่มีใครสามารถลงไปดับไฟได้นะคะ ต้องใช้ระบบดับไฟของเครื่องบินเท่านั้น สัมภาระอื่นๆ ก็เลยจะเสียหายไปด้วย แถมหลังจากนั้นก็ต้องลงจอดฉุกเฉิน ไม่ว่าจะดับได้หรือว่าดับไม่ได้ก็ตามนะคะ แล้วยิ่งถ้าควันไฟเข้ามาในห้องผู้โดยสารแล้วล่ะก็ อาจจะทำให้ทั้งผู้โดยสารนักบินแล้วก็ลูกเรือ สามารถเสียชีวิตได้ทั้งลำเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดโชคร้ายสุดๆ อาจจะเกิดเครื่องบินตกเลยก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเรื่องใหญ่มาก แต่ยังไงก็ตามผู้โดยสารก็ยังสามารถพก power bank ติดตัวขึ้นเครื่องไปได้นะคะ โดยบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ เอ โอ ที ได้ทำภาพประกาศการนำแบตเตอรี่สำรองขึ้นเครื่องบิน ถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมสำรองหรือว่า power bank ต้องนำใส่สัมภาระที่จะต้องนำติดตัวขึ้นเครื่องบินเท่านั้นนะคะ ห้ามนำแบตเตอรี่โหลดใต้ท้องเครื่องบิน โดยแบตเตอรี่ลิเธียมสำรองขนาดเล็กที่มีค่าความจุไฟฟ้าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับ หนึ่งร้อย วัตต์ หรือว่า สองหมื่น มิลลิแอมป์สามารถนำติดตัวขึ้นเครื่องบินได้ค่ะ แต่ว่าไม่สามารถโหลดใต้ท้องเครื่องบินได้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นการบินไทยกำลังไฟต่ำกว่าหรือว่าเท่ากับ หนึ่งร้อย วัตต์ อนุญาตให้ท่านละไม่เกิน ยี่สิบ ชิ้น ส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมสำรองขนาดกลางที่มีค่าความจุไฟฟ้ามากกว่า หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ หรือว่า สองหมื่น ถึง สามหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ทาง เอ โอ ที แจ้งว่าสามารถนำติดตัวขึ้นเครื่องได้ แต่ว่าได้คนละไม่เกิน สอง ชิ้น ซึ่งทางการบินไทยก็มีกฎแบบเดียวกันค่ะ แต่ว่าผู้โดยสารจะต้องขออนุญาตจากการบินไทยก่อนด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมสำรองขนาดใหญ่ที่มีค่าความจุไฟฟ้ามากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ หรือว่ามากกว่า สามหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ไม่อนุญาตให้นำขึ้นเครื่องบิน หรือว่าไม่อนุญาตให้โหลดใต้ท้องเครื่องบินด้วยค่ะ
เมื่อพูดถึง power bank แล้ว นอกจากที่เราจะต้องระมัดระวังไม่โหลดลงใต้ท้องเครื่องบิน หรือว่าพก power bank ที่มีความจุเกินขนาดติดตัวขึ้นเครื่องบินไปด้วยแล้วนะคะ ขอย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้น ตั้งแต่ตอนที่เราเลือกซื้อ power bank เลยค่ะ ซื้อยังไงให้คุ้มและปลอดภัย ข้อที่หนึ่ง ยุคนี้มือถือต้องชาร์จไว จะสังเกตได้ว่ามือถือรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ก็มักจะมีคุณสมบัติ Quick Charge ก็คือความสามารถในการที่จะชาร์จแบตได้ที่ปริมาณมากๆ ในขณะที่ใช้เวลาน้อยลงนะคะ ถ้าอยากจะให้ชาร์จได้ไวๆเต็มเร็วๆ Power Bank นั้นก็ต้องรองรับ Quick Charge ด้วย ก็ให้ลองมองหาสัญลักษณ์ Quick Charge ที่ Power Bank นั้นด้วยนะคะ
ข้อ สอง ความจุของ Power Bank ก็ต้องเลือกไม่ให้มากไปหรือน้อยไป การจะรู้ได้ว่าความจุมากไปหรือน้อยไปไหม ก็สังเกตง่ายๆ ความจุของ Power Bank ที่เราใช้อย่างต่ำๆ ก็ควรจะสัก ห้าพัน มิลลิแอมป์เพราะจะสามารถชาร์จมือถือรุ่นแบตน้อยได้สัก สอง รอบ หรือรุ่นแบตเยอะได้รอบกว่าๆ แต่ Power Bank ก็ไม่ควรมีความจุมากกว่า สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ เพราะหากมากกว่า สองหมื่น มิลลิแอมป์เวลาเราเดินทางขึ้นเครื่องบินไป จะไม่สามารถพกน้อง Power Bank นั้นๆ ไปร่วมทริปกับเราได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังเสี่ยงที่จะเกิดความร้อนสูงได้ง่าย ยิ่งถ้าเป็น power bank ที่ไม่ได้มาตรฐานยิ่งน่ากลัว เสี่ยงระเบิดได้เลยทีเดียวครับ ฉะนั้นข้อ สาม จะซื้อ power bank ทั้งทีต้องดูยี่ห้อที่ได้มาตรฐาน ดูการรับประกันและเงื่อนไขการเคลมว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ด้วยนะครับ ซึ่งการรับประกันสินค้า ไอ ที ส่วนใหญ่จะรับประกันอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ปี หากซื้อของถูก no name ไม่มีประกัน เวลาเกิดความเสียหายที่เกิดจาก power bank ขึ้นมา เราจะเรียกร้องค่าเสียหายจากใครไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งแถบใบประกันสติกเกอร์เล็กๆที่ติดอยู่ power bank แบบนี้ เราผู้ใช้อย่าเผลอฉีกทิ้งไปนะครับ เพราะหากเป็นรอยฉีกขาดไปแล้วจะไม่สามารถนำไปเคลมกับแบรนด์สินค้านั้นๆได้เลยครับ ทางที่ดีตอนซื้อ power bank มาใหม่ๆ ก็ให้แปะเทปใสทับไว้อีกชั้นหนึ่งซะเลย เพื่อป้องกันสติกเกอร์ใบรับประกันชำรุดฉีกขาดได้ครับ
และตอนที่เราซื้อ power bank มาใหม่ๆ หลายคนก็หยิบ power bank ออกมา แล้วก็ชอบทิ้งกล่องไป เช็คกันให้ดีๆก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าบางยี่ห้อหรือว่าบางร้านเนี่ย การที่เราจะไปเคลมถ้าหากว่าตัว power bank ของเรามีปัญหาขึ้นมาเนี่ย ต้องไปให้ครบทั้งกล่องทั้งใบเสร็จแล้วก็ใบรับประกัน ดังนั้นอ่านเงื่อนไขการรับประกันให้ดีกันก่อนที่จะทิ้งกล่องไปด้วยนะคะ และเมื่อเราใช้ power bank กันไปนานๆ ก็อาจจะมีเสื่อมบ้าง ถ้าหากเราพบว่า power bank ของเราบวม หรือว่ามีรอยรั่วหรือว่าชำรุดก็ขอให้ทิ้งไปเลยดีกว่านะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา และไม่เสี่ยงกับการที่ power bank เสื่อมแล้วจะกลายร่างเป็นระเบิดขึ้นมาได้ และเชื่อไหมคะว่านอกจาก power bank ยังมีอุปกรณ์ ไอ ที หลายอย่างเลยที่อาจจะกลายร่างเป็นระเบิดขึ้นมาได้ ถ้าหากเราทิ้งสิ่งของเหล่านี้ไว้ในรถ และนี่ก็คือคำเตือน ห้า สิ่งที่ไม่ควรทิ้งเอาไว้ในรถค่ะ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย หรือปภ.ได้เผยแพร่ข้อมูล แนะนำการจัดเก็บสิ่งของในห้องโดยสารรถของเราอย่างถูกวิธี ซึ่งก็มี checklist ห้า สิ่งอันตรายที่ไม่ควรเก็บในห้องโดยสาร มีอะไรบ้าง มาเช็คกันเลย
เริ่มกันที่ชิ้นแรกของที่ใช้อยู่ติดตัว ติดมือเรากันอยู่ตลอดก็คือมือถือนั่นเอง ถ้าเราทิ้งมือถือไว้ในรถ ยิ่งรถร้อนๆ เมื่อมือถือเจอความร้อนก็จะทำให้วงจรโทรศัพท์ได้รับความเสียหาย มือถืออาจจะพังและใช้งานไม่ได้ อันนี้ยังแค่เบาๆนะคะ แต่ถ้าหนักไปกว่านั้นอาจจะเสี่ยงต่อการระเบิดได้เลยล่ะค่ะ ซึ่งเราก็จะได้เห็นข่าวบนโซเชียลกันมากมาย อย่างเช่นกรณีมือถือระเบิดในรถที่จอดกลางแดดจัด ซึ่งกรณีนี้ผู้เสียหายได้โพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอว่าบทลงโทษคนขี้ลืม พังหมดเลย ภาพที่เห็นคือเธอลืมมือถือไว้บนหน้าคอนโซลรถ ซึ่งอากาศร้อนจัดจนมือถือที่วางไว้ระเบิดกระจกหน้าแตกทะลุเลยค่ะ นี่จึงเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลายๆคนที่ต้องมีสติไม่ลืมหยิบมือถือหรือว่าสิ่งของที่อาจเป็นอันตรายออกจากรถนะคะ ซึ่งนอกจากมือถืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้ว แบตเตอรี่สำรองหรือว่า power bank ก็ห้ามลืมทิ้งไว้ในรถด้วยนะคะ เพราะสารลิเธียมในแบตเตอรี่เป็นโลหะไวต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมี เมื่อได้รับความร้อนก็จะทำให้เกิดการลัดวงจรและตุ้มระเบิดได้ค่ะ
นอกจากมือถือและ power bank แล้วก็ยังมีสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่หลายคนติดตัว ถ้าหากว่าอากาศร้อนจัดมากๆ ก็อาจจะเกิดลุกไหม้ขึ้นมาได้ หรืออาจจะถึงขั้นระเบิดได้เลย อย่างเช่นไฟแช็กนั่นเองค่ะ เพราะเพียงแค่เราจอดรถตากแดดทิ้งไว้นานๆ ก็เสี่ยงต่อการที่จะเกิดเพลิงไหม้ได้แล้วนะคะ หรือแม้แต่เรื่องนี้ค่ะ อย่างน้ำแข็งแห้งเนี่ย เวลาที่เราสั่งอาหารที่ต้องการจะเก็บความเย็นบางทีเขาก็ให้น้ำแข็งแห้งมาด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะระเหิดแล้วก็จะกลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้ผู้โดยสารภายในรถเนี่ยหมดสติได้เลยนะคะ ส่วนคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่เสริมสวยเสริมหล่อกันเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมเอาของชิ้นนี้ออกจากรถด้วย
นั่นก็คือเหล่ากระป๋องสเปรย์ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์น้ำหอม สเปรย์ปรับอากาศ หรือแม้แต่สเปรย์จัดแต่งทรงผมที่เรามีติดตัวกันไว้ แต่อย่าทิ้งไว้ในรถเลยนะคะ เพราะเมื่อถูกความร้อนแก๊สในกระป๋องก็จะขยายตัว จากสเปรย์จัดแต่งทรงผมก็อาจจะกลายเป็นระเบิดเผารถได้เลยนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมเอาออกจากรถกันด้วยค่ะ ทวนกันอีกครั้ง ห้า สิ่งของอันตรายที่ไม่ควรเก็บในรถ มีโทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่สำรองหรือว่า power bank ไฟแช็ก น้ำแข็งแห้ง และกระป๋องสเปรย์ ฉะนั้นก่อนลงจากรถ อย่าลืมนำของเหล่านี้ออกจากรถด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน ดิจิทัลไทยแลนด์ค่ะ
เรื่องต้องเตือนต่อไปก็ยังเป็นเรื่องมือถืออยู่ค่ะ และอันนี้ใกล้ตัวมากๆเลยด้วย เพราะว่าหลายคนอาจจะทำแบบนี้อยู่ เวลาที่เราเข้านอนเนี่ยเราก็มักจะชาร์จมือถือไว้ใกล้ๆตัวเราใช่ไหมคะ ซึ่งการชาร์จมือถือไว้บนที่นอนหรือใกล้ตัวเรามากๆเนี่ยมีความเสี่ยงเป็นอันตรายนะคะ เรื่องของการชาร์จไฟมือถือทิ้งไว้บนที่นอน หรือไว้ใกล้ๆตัวเราเวลาที่เรานอนหลับ ทีมงานเคยสอบถามวิศวกรผู้เชี่ยวชาญถึงเรื่องนี้ว่าเป็นอันตรายมากไหม คำตอบที่ได้ก็คืออันตรายมากๆเลยค่ะ เพราะปกติแล้วไฟที่ถูกชาร์จเข้าไปในมือถือจะถูกแปลงเป็นไฟกระแสตรง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไฟกระแสตรงก็ไม่ดูดนะคะ แต่ถ้าเกิดแจ็คพอตถ้าหากตัว rectifier ที่ทำหน้าที่แปลงไฟกระแสสลับจากไฟบ้านให้เป็นกระแสตรงเพื่อจะเข้าสู่มือถือ เกิดการชำรุดเสียหายก็อาจจะทำให้มีไฟฟ้ากระแสสลับที่ดูดได้หลุดเข้าสู่มือถือ และถ้าหากสายชาร์จมีรอยขาดหรือชำรุดและมาถูกตัวผู้ใช้ก็จะกลายเป็นไฟดูดได้นั่นเองค่ะ แล้วลองนึกภาพตามดูนะคะ ว่าถ้าหากเราวางไว้บนเตียง โอกาสที่จะนอนทับทำให้สายชำรุดสายหักแล้วเกิดไฟรั่ว หรือสายไฟอาจจะชำรุดอยู่แล้ว ไฟก็ดูดได้เลยล่ะค่ะ ทางที่ดีไม่ควรชาร์จมือถือแล้ววางทิ้งไว้บนที่นอน ยิ่งถ้าเราเผลอหลับสนิทไปด้วยยิ่งอันตรายเลยนะคะ เพราะเราก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าสายไฟเนี่ยจะมาพาดโดนตัวเราเมื่อไหร่ค่ะ ถ้าจำเป็นต้องชาร์จมือถือทิ้งไว้จริงๆ ให้เสียบชาร์จวางไว้บนโต๊ะข้างๆเตียง หรือว่าวางไว้ไกลๆตัวเราจะดีกว่านะคะ และนี่ก็คือเรื่องต้องเตือนในยุคดิจิทัล เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรา และอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ